สวัสดีครับพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถ ด่วนพิเศษดีเซลรางแดวูที่ 7 นะครับ กรุงเทพอภิวัตรไปทางเชียงใหม่นะครับที่กำลังเข้าสู่สถานีลพบุรีนะครับในเวลา 10:38 นาทีนะครับช้ามา 10 นาทีนะครับ มาแล้วครับตอนนี้ครับ ด่วนพิเศษแดวู พ่อหนุ่มเกาหลีครับ ตอนนี้นะครับทางสถานีลพบุรีนะครับให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษที่ 7 นะครับ กรุงเทพอภิวัตรปลายทางเชียงใหม่นะครับออกจากสถานีลพบุรีแล้วนะครับออกจากสถานีลพบุรีนะครับสถานีต่อไปสถานีนครสวรรค์นะครับ คันนำ2528ไม่รู้ว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับเห็นเจ้าหน้าที่ลงมาดูนะครับ ไปแล้วครับขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับกับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 7 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ